แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึงแฟนคลับของนีนี่ซึ่งเป็นแฟนคลับพม่าแต่วันนี้พยายามบอกว่าให้มาอย่าเยอะ ก็ยังคงเยอะอยู่ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ส่วนนีนี่เราจะเป็น homecoming 10 คนจะไป 10 คนจะไป พม่าในวันที่ 7 8 9 10 7 to 10 we have homecoming for Myanmar first. So our top 10 will going together to Myanmar to celebrate first runner up, and then after that I will go with her to Peru before Christmas. Yes. วันที่ 7 ธันวาคมนีนี่จะ homecoming นะครับคิดว่าคงจะเต็มทั้งพื้นที่ตั้งแต่สนามบินจนถึง downtown ชายฟอมแฟร์
No, I can't believe it. I was not prepared for this moment. That quantity of people, you're so lovely. I'm so grateful with all of you. I really can explain how I'm feeling right now, but it's amazing. This dream is just starting. I'm now here in Bangkok in my new house for at least 1 year. So let's enjoy with all the top 10 girls.
ครับผมก็ไม่ต้องแปลนะฮะก็ มันเป็นการต้อนรับที่มหัศจรรย์และเป็นบ้านหลังที่2ที่เขาต้องอยู่อีก1 ปี ก็บรรยากาศผมว่าอบอุ่นมากเกินนะฮะก็ตอนนี้ เครื่องมาถึงตอน 3:30 คนก็เยอะตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับรวมถึงแฟนคลับของนีนี่ซึ่งเป็นแฟนคลับพม่าแต่วันนี้พยายามบอกว่าให้มาอย่าเยอะ ก็ยังคงเยอะอยู่ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยแต่เรา ได้ขออนุญาตการท่าอากาศยานเรียบร้อยนะครับอย่างเป็นทางการครับ ครับตอนนี้ก็อย่างวันที่ 6 วันจันทร์นี้ จะมีการเลี้ยงรับรองอย่างเป็นทางการนะครับกับสถานทูตเปรูประจำประเทศไทย นะครับแล้วก็น้องๆทุกคน วันที่ 7 เดินทางไปภูเก็ต นะครับร่วมกิจกรรมแล้วก็ อยู่จนถึงวันที่ 11 หลังจากนั้นก็มีกิจกรรมอีก 2-3 จังหวัดแล้วก็จะเดินทางกลับไปเวียดนามวันที่ 22 แล้วก็จะเดินทางไปบาหลีวันที่ 29 แล้วก็มีคิวในต่างจังหวัดอีกแล้วกำลังจะต้องกลับไปกัมพูชานะครับแล้วก็น้องๆทุกคนจะกลับประเทศตัวเองประมาณหลังวันที่ 20 ก็จะเดินทางกลับประเทศของแต่ละประเทศส่วนนี้นี่เราจะเป็น homecoming 10 คนจะไป 10 คนจะไปพม่าในวันที่ 7 8 9 10 7 to 10 we have homecoming for Myanmar first. So our top 10 will going together to Myanmar to celebrate first runner up, and then after that I will go with her to Peru before Christmas. Yes. How you feeling? The warm welcome from Thai, from fan.
Oh, no, I can't believe it. I was not prepared for this moment. That quantity of people, you're so lovely. I'm so grateful with all of you. I really can explain how I'm feeling right now, but it's amazing. This dream is just starting. I'm now here in Bangkok in my new house for at least 1 year. So let's enjoy with all the top 10 girls.
ครับผมก็ไม่ต้องแปลนะฮะก็มันเป็นการต้อนรับที่มหัศจรรย์และเป็นบ้านหลังที่ 2 ที่เขาต้องอยู่อีก 1 ปีนะครับ ก็ไม่น่าจะเชื่อว่าจะมาต้อนรับกันขนาดนี้นะครับ ก็เขาก็ขอบคุณครับนี่นี่ how you feeling? A lot of Myanmar fans <laughs> around here.
I didn't know that they're gonna come like this a lot, and I really have to walk from this to this. It was a lot of people, and I wanted to cry, but I don't want to cry because they came here for me, and I don't want to cry. And
โอเค
I think we will see again. And thank you so much. And thank you so much, Myanmar people. They are from the Myanmar living in here, and they have a lot of jobs, but they still care for me. And I'm already proud of my people and everything.
โอเคสำหรับนีนี่นะครับ แน่นอนอยู่แล้วเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็แฟนคลับพม่าที่นี่เยอะ คนพม่าในประเทศไทยมีทั้งหมด เท่าที่ขึ้นทะเบียนประมาณ 700,000 คน ผมว่าก็เป็น community ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เราคงจะฝันเห็นวันที่ 7 ธันวาคม นีนี่จะ homecoming นะครับ คิดว่าคงจะเต็มทั้งพื้นที่ตั้งแต่สนามบินจนถึง downtown นะเราจะอยากเห็นปรากฏการณ์แบบนั้น So we thinking about your homecoming on 7 December should be a lot of crowded people.
Oh my God.
I think a lot of people will come.
Do you like to invite them going with us?
Yes.
โอเค เดี๋ยวผมจะชงเชิญสื่อให้นะครับ ไปพม่ากัน <laughs>
Yeah. မင်္ဂလာပါ A lot of fans.
มีอะไรจะถามเพิ่มเติม
บอสครับสำหรับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยครับ งานที่บอสวางไว้ให้น้องๆแต่ละวันเงี้ยจะได้ร่วมงานกับใครอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ตอนนี้รับงานจ้างเป็นหลัก พูดตรงๆนะครับ ถ้าไป 10 คนก็ 500,000 ต่อ 1 อีเวนต์ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์เกือบทุกวันนะฮะวันที่ 6 ก็มีแล้ว วันที่ 5 ก็มีนะครับ พูดง่ายๆว่ามิสแกรนด์ของเราต้องการทำให้เห็นว่า เราไม่ได้ประกวดนางงามเพื่อมาโชว์ว่า มันสวยแล้วยังไง แต่ของเราเป็นนางงามสายพาณิชย์ นางงามทำธุรกิจ เพราะฉะนั้น เราพยายามจะผลักดันขายพรีเซนเตอร์ ตอนนี้มีคนติดต่อมาเยอะมาก แล้วน้องๆจะเข้าโหมดการเป็นพรีเซนเตอร์ขายของไลฟ์โชว์ตัว ซึ่งตอนนี้คิวเนี่ยจนถึงวันที่ 16 ธันวาเนี่ยเต็มทุกวัน ซึ่งเราไม่รู้จะทำยังไง เพราะตัวเราก็จะไม่อยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องตัดใจส่งน้องกลับ ถ้าอยู่เนี่ยผมจะต้องไปสหรัฐอเมริกาประมาณ 20 วัน แล้วก็ทีมงานก็ขอเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆกลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับ อะไรนะ
มีฉลองแฟนมีแบบฉลองมงให้กับแฟน
<coughs> กำลังมีครับกำลังวางแผนเลือกวันที่เหมาะที่สุด เพราะตอนนี้งานมันชนกันค่อนข้างเยอะ บางทีคนนี้ก็จะเป็นงานเดี่ยวนะฮะ แต่ส่วนมากจะไปเป็นงานกรุ๊ปครับ
Luciana, are you ready for work hard
เนี่ย
Of course, we didn't stop working until the first day of competition.
all the year?
Since we arrived here, well, to Asia, to Vietnam exactly, we didn't stop working, so I'm ready. It is 1 year here in Bangkok. I know that you are very hardworking people, and then I still continue working with you one more year. I have 2 years with MGI, so I'm so excited.
And you both have a many project and for the business, for the event, and
Yes.
more than
This
you're ready.
is really what I love, and this is what I'm working for. So it's very important to enjoy and love what you do. So I'm so happy, I'm so grateful, and let's go.
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ